หลังคาเป็นโครงเหล็กนะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะฮะ ซึ่งคานลักษณะนี้คือคานคอดินนะแต่ว่าจะอยู่บนเขาเรียกว่าคานลอยนะฮะ เข้าแบบเข้าคานขุดคานนะเขารับกันอยู่ที่ความสูงของดั้งนะฮะ ช่างเขาทำไว้ที่60เซนนะครับ60เซนจากหัวเสานะฮะขึ้นไปนะฮะข้างบน
Okay.
60เซนนะครับ จากวัดจากหัวเสานะฮะวัดจากหัวเสาลงมาหา คานตัวล่างนี้นะครับอยู่ที่เมตร20เซนนะฮะ ก็ถือว่าเร็วนะเร็วมากนะครับช่าง4คนทำได้ขนาดนี้นะ ก็สรุปครับงบประมาณในการทำบ้านหลังนี้นะฮะเสา12ต้นนะฮะ ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม มาเจอกันแล้วครับผม หลังนี้นะที่ผมลงคลิปเมื่อประมาณสัก 3-4 วันก่อนนะ ก็มาเจอกันในสภาพที่ว่า จะเร็วไปไหนเนี่ย ช่าง4คนนะเนี่ย1 2 3 4 คนอย่างนี้ กำลังมุงสังกะสีมุงอลูมิเนียมข้างหน้านะฮะกันสาดข้างหน้าแผ่นสุดท้ายก็จะทำการยกโครงมุงหลังคาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะ ข้างล่างก็ทำการขุดคานอยู่นะ
Okay.
โอ้โห จะเร็วไปไหน อ่ะวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมา รีวิวบ้านหลังนี้กันนะ แล้วก็มาดูว่างบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างยกโครงมุงหลังคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ วันนี้จะบอกทุกอย่างเลยนะครับผม
Okay.
ทั้งราคา เสาราคายกโครงมุงหลังคาราคาก่ออิฐ ก่อคานนะ รวมถึงการก่อผนังนะ ก็เดี๋ยวว่าเราจะมาดูราคากันนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ อ่ะอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความยาวเสากันนะ
Okay.
เสานะฮะลูกค้าใช้เป็นหน้า6นะครับความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับ ก็ไม่ต้องทำรูคานนะลูกค้าบอกว่าไม่ทำรูคานยกพื้นขึ้นมานะทำแต่คานคอดินฮะ
Okay.
แต่ลักษณะนี้ก็คือทำคานลอยฮะลอยอยู่บนดินนะฮะเป็นคานที่ เขาประกอบบนดินเลยไม่ต้องขุดนะครับ ความกว้างของห้องนะฮะอยู่ที่4เมตรคูณ4เมตรนะครับผมนี่ เหล็กที่ลูกค้าใช้ในการทำเสานะลูกค้ามาสั่งกับผมเป็นเหล็กตัวข้ออ้อย DB12 SD 30นะฮะเป็นเหล็กข้ออ้อยเบานะ ข้ออ้อยเบาซึ่งตกเม็ดละ280 บาทนะครับ ก็ราคาเสานะครับ ทั้งหมดนะฮะ12 ต้นเนี่ยนะครับลูกค้าสั่งทั้งหมด12 ต้นราคาเสาอยู่ที่ 16,800 บาทนะครับ หลังคาเป็นโครงเหล็กนะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะฮะ เส้นที่เห็นนะครับ เส้นละ630 บาท <laughs> เหล็กกำลังขึ้นครับช่วงนี้ นะ สังกะสีไม่ใช่สังกะสีนะจะเป็นอลูซิ่งนะเขาเรียกว่าอลูซิ่งนะครับ สั่งมาอีกก็หมดหลายหมื่นนะ
Okay.
แผ่นสุดท้าย โอ้มีการเก็บสีให้ด้วยครับ เก็บสีรอยเชื่อมไปด้วยนะ
Okay.
ชายคาข้างหน้านะยื่นออกมาประมาณ2 เมตร 80รวมถ้าเป็นสังกะสีรวมอลูซิ่งก็เป็น3 เมตรพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะทาสีแต้มสีทุกอย่างนะฮะ แต้มสีบริเวณเชื่อมทุกจุดนะครับ
Okay.
ก็ค่าช่างนะแถวนี้ค่าช่างแถวนี้เขารับเป็นต้นนะครับผมเขาไม่นิยมรับเป็นตารางเมตรนะ ก็เขารับเป็นต้นนะครับ ยกโครงมุงหลังคานะลักษณะนี้เขารับต้นละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับผม ก็ เฉลี่ยเอากลางๆก็คือต้นละ 1,700 ก็คือยกตั้งให้ดิ่งให้ เชื่อมทุกอย่างขึ้นโครงขอแค่มีอุปกรณ์ให้เขานะฮะอยู่ที่ต้นละ
Okay.
1,700 โดยเฉลี่ยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะ สำหรับช่างชุดนี้นะครับผม
Okay.
ก็ทำเร็วครับแป๊บเดียวนะประมาณ 4-5 วันก็ยกโครงมุงหลังคาใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแต่ ก่อคานนะ งบประมาณในการทำ นะครับในการทำทั้งหลังนะได้เท่านี้นะครับผม ใช้งบประมาณอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ คือมันตกประมาณ 120,000 กว่านะฮะ คือรวมค่าช่างด้วยนะครับผมรวมค่าช่างแล้ว
Okay.
นะ ก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะ ก็ผมก็ตีให้เป็นจำนวนเลขกลมๆก็ประมาณ 130,000นะฮะ 130,000นะได้คือเท่านี้นะ ยังไม่รวมตี
Okay.
ไอ เขาเรียกอะไรหลบนะตีบังลมตีหลบใส่นะคืออุปกรณ์แค่นี้นะครับได้แค่นี้ประมาณ 130,000
Okay.
ถ้ามีหลบมีอะไรเข้ามาก็จะตกประมาณ 150,000นะยกโครงมุงหลังคาทำทุกอย่างเรียบร้อย มีเทคานอาจจะไม่ได้พื้นด้วยนะประมาณ 150,000นะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็ กำลังทำการเข้าคานนะครับผมประกอบคาน ซึ่งคานลักษณะนี้คือคานคอดินนะแต่ว่าจะอยู่บนก็เรียกว่าคานลอยนะฮะ เข้าแบบเข้าคานขุดคานนะเขารับกันอยู่ที่ เม็ดละ70 บาทนะครับ แถวนี้นะแถวนี้ไม่ได้ช่างแถวอื่นนะแถวนี้เลยนะครับ
Okay.
นี่ครับก็เป็นการเข้าคานทั้งประกอบทั้งมัด ทั้งเทปูนนะจนถึงแกะแบบออกแบบนี้นะครับ ก็โดยปกติครับ ก่ออิฐนะการก่ออิฐฉาบอย่างเงี้ยเขารับเป็นตารางเมตรนะฮะ
Okay.
ก็คือก่ออิฐตารางเมตรหนึ่ง60 บาท ฉาบด้านใน ตารางเมตรละ60 บาทฉาบด้านนอกตารางเมตรละ60 บาทเหมือนกัน ซึ่ง ก็ตกเบ็ดเสร็จนะตารางเมตรละ180 บาทคือทั้งฉาบด้านในด้านนอกนะครับผม ก็มาดูหลังคากันนะฮะความสูงของหลังคาความสูงของดั้งนะฮะ ช่างเขาทำไว้ที่60 เซนนะครับ60 เซนจากหัวเสานะฮะขึ้นไปนะฮะข้างบน60 เซนนะครับ แล้วก็ตัวชายหน้านะชายหน้าก็คือตัวบังกันศาสตร์เนี่ยข้างหน้านี่ ก็จะวัดจากหัวเสานะฮะลงมาหาตัวจันทันนะ60 เซนเหมือนกันนะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ จากจันทันลงมาหาใต้ตรงนี้นะ ใต้อาเสหรือเปล่านะครับก็จะ60 เซนสรุปแล้วคือ จากวัดจากหัวเสานะฮะวัดจากหัวเสาลงมาหา คานตัวล่างนี้นะครับอยู่ที่เมตร20 เซนนะฮะ ก็ถือว่าเร็วนะเร็วมากนะครับจ้าง4 คนทำได้ขนาดนี้นะ
Wow.
วัน ใช้เวลากี่วันนะ1 วันคือขุดหลุม1 วันนะขุดหลุมเท footing เทลีนเสา วันที่2ทำการยกตั้งเสานะฮะยกตั้งเสาแล้วก็ทำการดิ่งนะครับ ทำการดิ่งทำการเททับตีนเสาที่ผมถ่ายคลิปลงนั่นแหละ นะครับ
Okay.
วันที่3ทำโครงนะทำตัวดั้งตัวนี้นะทำการเชื่อมอยู่ข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นไปใส่ข้างบนนะฮะ วันที่3แล้วก็ไล่ไอ้พวก โครงเหล็กด้านบนนะ วันที่4เช้ามาก็ทำการมุงหลังคานะมุงหลังคา ประมาณเสร็จประมาณสักเที่ยงนะแล้วก็มาตอนช่วงบ่ายก็ก่อคานรอนะครับ
Okay.
วันที่5ก็มาทำข้างหน้า นะทำข้างหน้าทำ บังแดดบังฝนข้างหน้าเนี่ย ถือว่าเร็วนะ
Okay.
4 คนเนี่ย ผมว่า คือที่ผมไม่ได้มาถ่ายให้ดูผมคิดว่ายังไม่เสร็จนะ พอว่างจากงานนะพอว่างจากการส่งของแล้วมาเดินดูนะ ปรากฏว่าโอ้โหไปเร็วมากเลยนะ โอเคครับ ก็สรุปครับงบประมาณในการ ทำบ้านหลังนี้นะฮะเสา12 ต้นนะฮะ ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ120,000กว่านะฮะตีไปเลยกลมๆคือ130,000นะฮะรวมค่าช่างทุกอย่างนะฮะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเหล็กอุปกรณ์นะฮะขึ้นนะฮะก็จะอยู่ประมาณสัก150,000นะฮะ
Okay.
อยู่ประมาณ150,000ถ้า ใครที่อยากจะทำบ้านนะฮะทำบ้าน ก็ ถืองบฮะบ้านเสาสำเร็จแบบนี้มีงบประมาณ150,000ก็สามารถยกโครงมูลค่าได้แล้วนะครับผม แล้วก็ หาเงินอีกประมาณสัก150,000นะ
Okay.
อ้อมนะฮะก่อกำแพงทำประตูนะฮะเทพื้น ผมว่าเบ็ดเสร็จหลังนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณสัก300,000นะครับ300,000ก็ขึ้นอยู่ได้แล้วนะครับผม
Okay.
โอเควันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใคร อยากจะสอบถามอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะฮะ
Okay.
ผมก็จะมาดูเรื่อยๆครับผมดูวิธีการทำงานของช่างเรื่อยๆนะดูความคืบหน้านะเดี๋ยวผมจะต้องมาบ่อยๆละ เพราะว่า นานๆมาทีนี่โอ้โหไปถึงขนาดนี้แล้วนะ ถ้าปล่อยไว้อีกสัก 2-3 วันนี่สงสัยจะ น่าจะก่อกำแพงมิดแล้วนะ อ่ะโอเควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่สนใจในงานประเภทนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ